ไอ้หนมบอกรู้รู้รู้
บอกตัวย่อให้สนมลูกสาวหมูรู้หน่อยภาษาไทย
แต่หนมแต่คนนี้มีคลาสมาก
เพราะว่ามันเป็นภาษาไทย
บอกเลยที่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 พี่ย้อยสงสัยเนี่ยแล้วแบบใกล้เคียงกับหนมมากแล้วพี่ย้อยเคยเห็นเขาไงเออแล้วเขารู้ทุกเรื่องในกลุ่มอะแค่นี้แหละแต่คนนี้มีคลาสมากย้อยบอกเลย แล้วก็เลยบอกว่ากูกูไม่รู้แต่กูสงสัยกูกูเอะใจหลายเรื่องนะไอ้หนมมันรู้เรื่องในกลุ่ม
แต่ไม่ไม่ไม่ถึง
อืม
ที่พี่ย้อยอนาสื่อหมูรู้ว่าเป็นใครแต่คลาสของเขาไม่ถึงสนม ก็ละ
อ่าไม่
คลาสเลยพี่
ฟังฟังมีคนบอกย้อยอยู่ย้อยย้อยให้พี่คนนึง อืมแล้วเขารู้ทุกเรื่องในกลุ่มอะแค่นี้แหละแต่คนนี้มีคลาสมากย้อยบอกเลย แล้วก็เลยบอกว่าแต่เรา ที่ย้อยดึงเข้ามาในกลุ่มแล้วคนคนเนี้ย เก่งมากย้อยบอกเลยย้อยก็เลยบอกไอ้คิงว่ากูสงสัยคนนี้ แล้วคนเนี้ยใกล้เคียงที่สุด
อืม
แต่เราไม่ได้คุย
พี่ย้อย
ไปจบบอกรู้รู้รู้
บอกตัวย่อให้สนมลูกสาวหมูรู้หน่อยภาษาไทย
แต่หนมแต่คนนี้มีคลาสมาก
เพราะว่ามันเป็นภาษาไทย
บอกเลยที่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 พี่ย้อยสงสัยเนี่ยแล้วแบบใกล้เคียงกับหนมมากแล้วพี่ย้อยเคยเห็นเขาไง